ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Honda CRV นะครับตัว Gen 6 นะครับตัวนี้นะฮะตัว RS นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกก็ได้มอบความไว้วางใจให้กับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดโดยการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Honda CRV คันนี้ครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่สมจริง อันนี้ก็คือโครงสร้างและตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับอันนี้ก็คือตัวลำโพงนะครับซึ่งมากับเจ้าตัว Gen 6 เราก็ได้ทำการถอดออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับโครงสร้างเป็นพลาสติก ABS อันนี้ก็เป็นปลั๊ก Connect นะครับเราจะทำการ Connect สายตัวนี้นะครับเพื่อมาเชื่อมกับเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปเห็นไหมฮะทุกอย่างปลั๊กกันก็อยู่เหมือนเดิมนะฮะและนอกจากนั้นครับดู เทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับดูงาน damp ฮะเราใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนี่คือการสร้างตัว spacer แล้วก็ทำการยึดเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปเห็นไหมฮะ มีการทำมุมนะครับเพื่อให้ได้มิติและวิธีเสียงที่สมจริง นะครับดูนะฮะนี่คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link พร้อมกับนะครับขั้นตอนในการสร้างเจ้าตัว Enforcement ในเจ้าตัวแผ่น damp นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียง นะครับนี่คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวพลาสติก นะฮะดูงานติดตั้งนะครับมีความเรียบร้อยนะครับแฝงไปด้วยเทคนิค นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับ เราจะได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Processor เข้าไปในระบบนะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว Power Amp ของ Bose เข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้เห็นขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Honda CRV ตัว Gen 6 นะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง แล้วก็ทำการออกแบบติดตั้ง เจ้าตัว Processor นะครับซึ่งเป็นของทางค่าย Alpine นะครับตัว R600 เข้าไปใน System นะครับเพื่อนำสัญญาณเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับเห็นไหมฮะตัวนี้ก็เป็นหน้าตาของเจ้าตัวโปรแกรมของเจ้าตัว DSP ตัวนี้เราก็ได้ทำการปรับแต่งนะครับค่าพารามิติก แล้วก็ทำการ cut off การทำงานของเจ้าลำโพงนะครับ low mid high นะครับ และนอกจากนั้นครับในการปรับจูนระบบเครื่องเสียงในรถ Honda CRV ตัว Gen 6 กันนี้ครับเราใช้เจ้าตัว JL Max นะครับมาทำการปรับจูนเพื่อได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงโดยครับให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นตีนะครับได้โดดเด่นนะครับเสียงคนร้องโปร่งใสกังวานนะครับได้ soundstage อยู่บน dashboard นะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under.
Broken glass everywhere. People pissing on the stage, you know they just don't care. I can't take the smell, can't take the noise. Got no money to move out, I guess I got no choice. Rats in the front room, roaches in the back, junkies in the alley with the baseball bat. I tried to get away, but I couldn't get far, 'cause a man with a tow truck repossessed my car.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะครับ ฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ ฟังรู้สึกเป็นการผ่อนคลายนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Honda CRV ตัว Gen 6 คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Honda CRV ตัว Gen 6 นะครับ อยากจะทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ มีการฟังนะครับหลากหลายสไตล์ตาม character ที่เพื่อนสมาชิกต้องการนะครับ ก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Honda CRV ตัว Gen 6 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ